อาการ ช็อตซ่านี่ test ตั้งแต่เช้าหลายชั่วโมงแล้วเป็นชั่วโมงแล้วเนาะสองชั่วโมงได้แล้วมั้ง ไม่ไม่มีอาการแล้ว ตั้งแต่ซ่อมจบก็ประกอบ test ก็ไม่เจออาการแล้วนะครับไม่เจออาการแล้ว
เพียงครึ่งดวง
อันนี้เปิดเอฟเฟกไว้แค่เที่ยงนะเดี๋ยวลองแค่เที่ยงนะลองดูด้วยว่าใช้ได้ไหม โปรแกรมเป็นโปรแกรมที่หกโปรแกรมที่หกนะ
รอมาเนิ่นนาน จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา
อ๋อ
หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม
mute เอฟเฟกไว้ อ่า
ความรักมันช่างห่างไกล แสนไกล ไม่รู้วันไหน
เปิดสุดดิ
หัวใจเธอจะเต็มดวง
โอ้เปิดสุดก็ ล้นล้นละ
คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม
ที่ผมปรับเล่นไว้โปรแกรมที่เก้าเนี่ยนะ
วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียง
อ่า
ความฝัน
เวลาสั้นยาวก็กดไปอีกทีจะเป็นเนี่ย time เลยนะ
ไม่มีวันนั้ น
หกสิบสี่โอเคอยู่
วันที่ใจเต็มดวง
หน้าหางโอเค
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะ ตาหลังมาเหมือนฉันบ้างไหม
หน้าหางโอเคนะกระเพื่อมด้วยนะโปรแกรมนี้ใช้ได้นะ
ช่างห่างไกล แสนไกล
เก้า reverb นี่นะ
ไม่รู้
เอาไว้เล่นดนตรีได้นะโอเค
วันไหน
ร้องเพลงอะไรได้
หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะ เต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะ ไม่ นาน หรือรักฉันจะ มีความฝัน
ดังหมดนะครับ
ไม่มีวันนั้น
อ๋อนี่
หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝันไม่มีวันนั้
อืมแต่สุด
น วันที่ใจเต็ม
ปึ๊บ อ๋อไม่ใช่ข้างนี้แหละ
ในไหมวันนี้เธอกับทางแห่งฝันเธอ
ตอนแรกเนี่ยไอ้สองช่องเนี่ย volume เนี่ย
สวยงามแต่แส นไกล
คุกคักคุกคักเลยนะ
พี่คงลำลำพัง
คุกคักคุกคักเลยนะ
คนเดียวไม่มีใคร
เนี่ย ตอนนี้โอเคหมดละ สองช่องเนี่ยช่องนี้ด้วย
เธอคงเหงาใช่ไหม
นะครับ
คนดี
อ่าโอเคครับพี่ไม่ไม่มีปัญหาเดี๋ยว
เธออาจจะลบลงโทษใครที่ขวาง
ไอ้นี่เนาะ แจ็คหักคาอยู่ช่องนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้นะครับ
ทาง อาจเหนื่อยและสิ้นหวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เรื่องอ่า
หมดแรงจะก้าวไป
volume โสปกให้อีกรอบนึงนะครับ
ก็เลยมีคำนี
หาเอฟเฟก้ต์ดิ
ฝากมา
อ๋อช่องนี้ไม่มีเอฟเฟกต์
ให้เธอไป จากหัวใจรักและหวังด
test เอฟเฟีกต์ซิ เปิดไว้เที่ยงพอเลย
แต่วันไม่สิ้นแสง ขอเธออย่าสิ้นหวัง เอาใจเป็นพลัง สร้างฝันกันต่อไป หากวันใดอ่อนล้าเจ็บมาไม่มีใคร อยากบอกให้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ
อ่ามีหางกระเพื่อมกระเพื่อมด้วยโอเคเลยโอเคครับพี่เรียบร้อยครับ อ่าครับพี่มาแบบนี้อีกอย่างนึงนะเดี๋ยวให้ดูนะเนี่ย ผมอยู่ที่โปรแกรมสิบเก้านะเป็นพวกชุดของ delay นะ delay นะครับก็
ไม่มีวันนั้
ผมเปิดนี่อ่าเดี๋ยวผมเปิด delay นะ
น วันที่ใจ
ผมเปิดไปแล้วนะนี่เปิดบ่ายสามนะครับ
เต็ มดวง จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า
ผมเปิด delay นะ
จะมีน้ำตา
ไม่รู้สึกว่าออกเลยเนาะ
หลั่งมาเหมือนฉันมากมา
ไม่ชัดเจนเลยว่าออกนะเปิดสุดเลยเนาะ
ย ความรักมันช่าง
นะ
ให้แสง ไม่รู้วันไหน
นะไม่ไม่ไม่รู้สึกเลยว่าออกนะ
หัวใจถึงจะเต็มดวง
อ่าทีนี้ โปรแกรมเดียวกันนะโปรแกรมเดียวกันโปรแกรมที่สิบเก้าเหมือนเดิมนะครับผมกดไปทีนึง
คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต
ผมกดไป็ทีนึง
มมา
ปึ๊บมันจะเป็น time แล้วแต่มันเป็นศูนย์อยู่
ย แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม
หาง delay มันเป็นศูนย์อยู่
วันนั้
ยังไม่ได้ปรับหางเราก็ปรับหางเพิ่ม
น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝันไม่มี
อ่าอย่างนี้ก็ชัดเจนแล้ว
วันนั้น
อ่าผมปรับแล้วสี่สิบสองนะ
วันที่ใจ
ยังอยู่โปรแกรมเดิมสิบเก้าเหมือนกัน
เต็ ม หรือรักฉัน เพียงความฝัน วันนั้น
เห็นไหมมาแล้วนะ
วันที่ใจ
เรา
เต็ม
เราจะไม่รู้สึกว่าปรับไอ้เป็น delay บางโปรแกรมแล้วมันมันไม่ทำงานเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปปรับ time delay มันนะครับ
เธอกับกับทางแห่งปัญหาสวยงามแสน
อ่าเราลอง delay โปรแกรมอื่นบ้างสิ
ที่ของลำพัง คนเดียวไม่
delay bridge delay
ใคร เธอคง มา
reverb delay delay reverb มีป่ะ
ใช่ไหมคนด
เดี๋ยวี เลยโหมด delay ไปแล้ว delay อ่าเนี้ยนี่
เธอ อาจจะลองเพราะใครข้างทางอาจเหนื่อยและสิ้นหวัง
อ่านี่ก็ชุด delay dark
ไม่ จะก้าวไป ก็เลยมีคนนี้
อันนี้ก็ไม่มีเห็นป่ะเออลองกดทีนี้
ฝากมา
ลองกดทีนี้
ให้เธอไป
อ่ายังเป็นศูนย์อยู่ time delay เป็นศูนย์อยู่
จากหัวใจด้วยรักและหวังดี
อ่าเก้าสิบเลย
แต่วันไม่สิ้นแส ขอเธออย่าสิ้นหวัง
เห็นไหมเราต้องไปปรับ time delay มันด้วย
เอาใจเป็นพลัง
นะที่โปรแกรมแล้วกดไปอีกทีปุ๊บมันจะเป็น time เห็นไหมเราก็ปรับมันอีก
หากวันใดอ่อน
โอ้เนี่ยไหม
เจ็บมา
อ่า โอเคนะครับพี่ชัดเจนนะ delay ทำไมมีไม่มีนะ เรากดไปที่โปรแกรมอะกดกดแล้วกดอีกทีมันจะเป็น time เราก็ไปปรับ time delay นะครับ ถึงจะได้ยินเสียง delay นะครับอ่ะโอเคครับพี่เรียบร้อยเนาะ